ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือใกล้ๆสะพานเหลืองที่เกาะนุสาแลมโบแกน วันนี้เราจะนั่งเรือไปเกาะ nusa penida เราซื้อตั๋วล่วงหน้าจากอินเทอร์เน็ตไว้แล้ว
ค่าเรือก็ประมาณ 150-200 บาทนี่แหละ เขาเรียกขึ้นเรือละ เดินไปขึ้นเรือ ก็ต้องลุยน้ำ ขึ้นปุ๊บเรือออกทันที
เรือเริ่มออกแล้ว เราใช้เวลาเดินทางจากเกาะนุสาแลมโบแกนไปเกาะ nusa penida ประมาณ 15 นาที เรือตรงเวลามาก ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเกาะ nusa penida แล้ว วันนี้เราซื้อแพ็กเกจทัวร์เที่ยว เดี๋ยวพอเราถึงฝั่งจะมีรถมารับเรา
ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้ว เราจะไป ตามแพ็กเกจตาม route ของเขา ขับบอกจะไป diamond beach ก่อน ใช้เวลาจากท่าเรือประมาณ1 ชั่วโมง
เรามาถึงจุดจอดรถของ diamond Beach แล้ว เดินเข้ามาจะเจอจุดจำหน่ายตั๋วที่จะเข้า diamond Beach แต่วันนี้เราซื้อเป็นแพ็กเกจทัวร์มาคนขับก็เลยไปจัดการเรื่องตั๋วให้เรา แพ็กเกจของเราคนละ 3,300 บาท เป็น private ทัวร์มีรถยนต์พร้อมคนขับ มีอาหารกลางวันให้1มื้อและค่าตั๋วเรือระหว่างเกาะบาหลีถึงเกาะ nusa penida สโรมคนขับของเราซื้อตั๋วมาให้แล้ว เราก็ได้น้ำมาคนละขวด อันนี้เป็นตั๋วที่เข้า diamond Beach เหมือน wristband ผูกข้อมือไว้
Diamond on the right, Atuh on the left.
อ๋อ
อ๋อ
Diamond on the right
ขวามือเป็น
Then on the
Diamond Beach
Diamond Beach
bottom from diamond like that. We have swing like that.
Diamond Beach โอ้
You see that? Drawing.
เนี่ยเป็นรูปเหมือน diamond รูปเหมือนเพชรอ่ะ
อ่า อ่าเป็นรูปเหมือนเพชร
เป็นรูปเหมือนเพชรก็เลยชื่อ Diamond Beach
อ่า
ระวังลื่นนะ
เอาพูดไทยได้ด้วย
Can you speak
<laughs> มืออาตูบิ ก็ตรงจุดถ่ายรูปมีคนต่อคิวกันอยู่
ลมแรงมากและคนก็เยอะมาก diamond beach นี้อยู่ฝั่งทิศตะวันออกของเกาะ nusa penida ถ้าเป็นช่วงบ่ายช่วงเย็นคนจะเยอะกว่านี้ เราถ่ายรูปกันบริเวณทางลงแล้วก็เดินกลับขึ้นมาไม่ได้ลงไปถึงชายหาดด้านล่าง เพราะเวลาเรามีจำกัดวันนี้เราจะต้องไปอีกหลายที่ คนเยอะมากจริงๆ นี่ขนาดเรามากันแต่เช้า จุดไหนเป็นจุดถ่ายรูปสวยก็จะมีคิวถ่ายรูปด้วย ซึ่งคนขับของเราก็จะช่วยเข้าคิวถ่ายรูปให้ จุดต่อไปที่เราจะไปเที่ยวกันในวันนี้ก็คือ Kelingking Beach เป็นชายหาดที่มีหินรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์ Kelingking Beach นั้นจะอยู่ทางทิศตะวันตกของเกาะ ใช้เวลาเดินทางจาก diamond Beach ไป Kelingking Beach ประมาณ 1 ชั่วโมง
ก็ระหว่างทางไป Kelingking Beach แวะมากินข้าวกลางวันกันก่อน
อาหารของเราเป็นอาหารที่รวมอยู่ในแพ็กเกจทัวร์ จานนี้คือ Vegetable Fried Rice ข้าวผัดผัก ส่วนอีกจานหนึ่งเลือกเป็นข้าวเปล่า พร้อมซุปไก่ คล้ายๆต้มยำมีรสเปรี้ยวนิดๆ เขามีพริกแยกมาให้ เครื่องดื่มก็มีให้เลือกแค่2อย่าง มีน้ำเปล่ากับชา เราเลือกชากัน ตรงนี้คือของในแพ็กเกจ แต่เราสามารถสั่งอาหารจากเมนูมากินเพิ่มได้จ่ายเงินเอง
อาหารที่เราสั่งเพิ่มมาแล้ว อันนี้เป็นทูน่าสเต๊ะ เขาไม่ได้เขียนว่ามาพร้อมข้าว แต่ว่าเขาก็เสิร์ฟพร้อมข้าว อันนี้เป็นปลาย่างสไตล์บาหลี มาพร้อมข้าวเหมือนกัน กินสเต๊ะไปละ เป็นไงสเต๊ะ
ก็รสชาติโอเคนะ
อร่อยเหมือนกันเนาะ
อร่อยเหมือนกัน ก็น้ำสเต๊ะก็หวานหวานเด่น
เราชิมปลาเขาไปละ ปลาก็อร่อยดีนะ น้ำจิ้มตัวนี้อร่อยดี ออกเผ็ดๆ
ทานอาหารกันเสร็จใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที ก็จะมาถึง Kelingking Beach เดี๋ยวลงรถแล้วเราจะต้องเดินต่อนิดนึง
จากจุดจอดรถ ใช้เวลา เดินประมาณ 6 นาที
คนเยอะมากตรงจุดนี้ต้องเข้าคิวถ่ายรูปกัน บริเวณนี้จะมีหินรูปร่างคล้ายไดโนเสาร์อยู่ มีอีกชื่อหนึ่งว่าทีเร็กซ์ เดินมาจนสุดทางเดินจะเจอวิวนี้ ตรงนี้จะมีบันไดมีทางลงสามารถเดินลงไปที่ชายหาดได้ เดินเป็นเส้นทางลงไปตามนี้ ถ้าจะเดินลงไปถึงชายหาดใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง เส้นทางก็ค่อนข้างจะลำบาก เราเลยลงไปแค่นิดเดียว
นี่จะเห็นอาจจะบางทีจะเห็นปลากระเบนเขาบอก เราลงมาข้างล่างหน่อยนะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปจากแถวๆนี้หน่อย
จากนั้นเราเดินทางต่อประมาณ 25 นาทีก็จะถึง Broken Beach และ Angel Billabong ซึ่งจะอยู่ใกล้ๆกัน ระหว่างทางเดินไปจุดชมวิวก็จะมีซุ้มให้ถ่ายรูปอยู่ พวกนี้เป็นของร้านค้าแถวนี้ ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปนั่งถ่ายรูปจะต้องซื้อของของเขา
ทางลงชันอยู่เหมือนกันนะ ต้องค่อยๆเดิน ตอนนี้มีป้ายชี้ไปมีไป Angel Billabong แล้วก็ Broken Beach
There is Angel's Billabong.
อ๋อ
And then first we going to Broken Beach.
อ๋อ
Yeah.
Angel Billabong อยู่ตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาเราไปที่ Broken Beach ก่อน ทางเดินไป Broken Beach ก็ประมาณนี้
มาถึงแล้ว Broken Beach
จาก Broken Beach เราก็เดินประมาณ 4 นาที 5 นาที ก็จะเจอกับ Angel Billabong เป็นน้ำใสๆแบบนี้แหละ
มาซื้อไอติมทุเรียนกิน ชิม
38,000ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กสุด
3ปี
ไซส์เล็กสุดเขาบอกว่าเลือกได้2รส แต่ว่าก็เลือกทุเรียนรสเดียว
อร่อย
อร่อยเหรอ
รสชาติทุเรียนเต็มๆเลย
Alik
แล้วเราก็เดินทางต่ออีก 50 นาทีไป crystal bay
เรามาถึง crystal bay แล้ว
มีคนเล่นน้ำกันเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็มีเก้าอี้นั่งที่ชายหาด มีร่ม มีร้านอาหาร ขายอาหาร ขายน้ำ ทรายที่นี่ออกเป็นสีดำๆเงาๆ สวยดีเหมือนกัน
มื้อเย็นวันนี้เราแวะทานอาหารเวียดนามกัน
ก็เป็นร้านที่อยู่ ติดทะเล ร้านนี้เมนูจะมีรูปภาพด้วยนะบางส่วน อาหารค่อนข้าง เยอะนะแหนมเนืองกุ้งพันอ้อย นี่เป็นน้ำแก้วมังกรปั่น น้ำแตงโมปั่น อันนี้ก็แหนมเนืองหมู
ปอเปี๊ยะสดไส้กุ้ง เฝอเนื้อ
ตอนนี้ 5:30 ของ ที่เกาะ nusa penida คืนนี้เรานอนที่พักชื่อกาล่ากาล่าซีวิวอยู่บนเนินเขา นี่เป็น welcome drink กับผ้าเช็ดมือ นี่จะเป็นห้องพัก เราได้พักห้องหน้าสระว่ายน้ำเลย ห้องเบอร์ 2เข้ามาก็ จะเจอที่นอนเลย
ตู้เย็น
ก็มีมินิบาร์เป็นของฟรีนะซึ่งเขาบอกว่ารวมอยู่ในค่าห้องละ มีตู้เสื้อผ้า และมี slipper ให้ด้วย
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เป็นเปิดโล่ง
ก็เป็นเปิดโล่งแต่สวยงามนะ
มีน้ำอุ่น
น้ำร้อนนี่เป็นน้ำร้อนเลย ก็ ประมาณนี้ เดินออกมานอกห้องก็วิวสวยนะวิวทะเล ตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นที่บาหลี พระอาทิตย์กำลังเริ่มตกดินอยู่ วันนี้เมฆค่อนข้างเยอะเลยไม่เห็น เมาท์อากุงตรงหน้าฝั่งตรงนั้นคือฝั่งเกาะบาหลี เดนปาซาจะอยู่ทางด้านซ้ายเกาะด้านซ้ายของเกาะ พระอาทิตย์ตกมุมนู้น ก็เป็นรีสอร์ทที่วิวดีเหมือนกัน ห้องก็สะอาดดี ราคารวมอาหารเช้า 1,800 บาท ทางเดินไป ร้านอาหารของที่พัก มีทั้งอาหารเช้ากลางวันแล้วก็อาหารเย็นแล้วเขาก็บอกเขามีรถ รับส่งลงไปข้างล่างด้วยนะแต่ไม่ได้ถามเขาว่า คิดเงินหรือเปล่า
เช้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากัน บรรยากาศตอนเช้าของที่พัก ที่บาหลีเขาจะมีดอกไม้วางอย่างเงี้ยตามทางเยอะแยะเลย อาหารมาเสิร์ฟแล้วมีเครื่องดื่มมาก่อน อันนี้น้ำ Tropical Fruit เขาบอกว่าใส่แก้วมังกร มะละกอ ส้ม แล้วก็ผลไม้ ที่เขาจะหาได้ บางทีจะมีกล้วย
กล้วยกล้วย
สับปะรด บางทีก็จะมีมะม่วงด้วย อันนี้เป็นข้าวผัด
ตอนนี้ 8:15 มาถึงท่าเรือ nusa penida กำลังจะข้ามไปเกาะบาหลีตรงซาโนพอร์ต ใช้เวลา 15 นาทีจากโรงแรม คนขับรถซื้อตั๋วเรือให้ไปที่ซาโน port ฝั่งบาหลีนะ port อันนี้ที่นี่เรียกว่าบันจายู port nusa penida ตอนนี้ได้สายคล้องสีแดง
บริษัทเรือเรียกให้เดินมาขึ้นเรือละ ไม่แน่ใจว่าจะไปลำสีขาวหรือลำสีเหลือง มองย้อนกลับไปจุดที่เรา นั่งรอเรือเมื่อกี้นี้ สรุปเราไปเรือสีขาว บรรยากาศภายในเรือ ก็ คล้ายๆกับเรือลำที่เรามาวันแรก เรือมาถึงเวลา 10 โมงตรงรอสัมภาระ เป็นท่าเรือเดียวกับ ขาไปที่เราไปเกาะ นุสาลัมบอกกัน
สำหรับเกาะ nusa penida ก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเป็นคลิปที่เราจะเที่ยวกันที่เกาะบาหลี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ